พัดลมเบอร์สิบแปดอ้าวเดี๋ยวไปเอาเองก็ได้ครับพัดลมเบอร์
พี่โน่ ได้พัดลมเหรอ
สิบแปดนะครับ
เดี๋ยว พี่โน่ได้
พัดลมเบอร์สิบแปดครับ ผู้ใดโชคดี ผู้ใดได้ อ้าวเจ๊บุตรตำแหลกอ้าวพัดลมไปเป่าให้ลูกค้าเจ๊บุตรตำแหลกได้พัดลมครับพัดลมสิบหกนิ้ว นะครับโอ้โห ชุดน้ำชานี่ของใคร ฝั่งทางซ้ายมือ คนไหนครับชุดน้ำชา โอ้คนเก่าได้เสียไหมใส่ได้ชุดน้ำใช้เอาจัดไป อีพอจะเอาไปละลายมันถือยากเออเอาไว้พูด
ใช่ครับมาช่วยทำบุญตอนเช้าเพราะว่ารางวัลยังไม่หมด
อ่ะมาอีกแล้วพ่อเม็ก เสื้อผ้าฝ้ายเบอร์หนึ่งหกสองหนึ่งหกสอง
แกะเลย
นะครับเสื้อหนึ่งนั่นนั่นนั่นตัวสีดำๆหนึ่งหกสองครับ
แกะเลย มีอะไรบ้างเอาแกะ
อู้
อ่า ผมเบิ้งพระเอกกันรุ่นของพระเอกได้จากย่างแล้ว
ร้อย ชิ้น
อ่ามาม่า แจกทีมงานของคนละหอสองหอ หนึ่งหกสองอยู่ฝั่งนั้นครับฝั่งนั้น
นม
หนึ่งห้าศูนย์ปัดเธอ เอาอันนี้หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสอง เอาให้ถือเบอร์นะครับนี่ หนึ่งห้าศูนย์อ่าเอามาไว้ก่อนเอามาไว้ก่อน เอาถือไว้ อันนี้ของต้าวหยองของต้าวหยองนี่ได้แล้วเอาให้โชว์ก่อนชิ้นนี้เลยนะครับนี่โอ้โห นี่ของใหญ่นะครับเพจหมอลำ ผ้าขินฝ้าย
เฮ้ยเฮ้ยหน้าต่างหน้าต่าง
เอ
นั่งร้าน
อ
หน้าต่างนั่งร้าน
อยากได้หน้าตาไปเฮ็ดบ้านมาสั่งบ้าง
หน้าหน้าต่างนั่งร้านหน้าต่างนั่งร้าน
โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ครับ
ถ้าได้ตู้เย็น
ร้อยชิ้นนะครับร้อยชิ้นสำหรับ ต้าวหยองกับเหมา นะครับตอนนี้ได้ไปหลายรายการแล้วนะครับ
เอาแยกไว้เออ รองเท้าแตะนะฮะ
อ้าวทั้งนี้ได้สินอีกแล้วสินออกไปแล้วหนึ่ง ชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นหนึ่งตรง เอาโอ้ยพี่น้องผู้ฟันได้ล่างหนาขันอยากมารุ่นกับมารุ่นคุณละเจบูดยิ้มปุยปุยเลยพัดลมโอ้ยกำลังขาดพัดลมแขกก็พอสันว่า
นมมาม่า
มาม่า
นี่มาตอนเช้าโชคดีนี่ครับเพราะของมันทอดเย่ๆอยู่
มาม่า
อันนี้อะไรอ่ะ
กระเป๋าสตางค์
ข้องเบอร์สองข้องเบอร์สอง ลูกนี่บอก นี่
โอ้ยกีโต้เออรองเท้า ในกระเป๋าสตางค์
เสีย เสียผู้เฒ่านะครับ
นมเออเอาเอาเอา นมมาม่ามาม่าและนมนมมาม่ามาม่า
อ้าว มีคนมาลักตู้ใช่ไหมครับ ผู้โชคดีได้ตู้ครับอีลาน้อยลานข่อยได้อะไรได้เมื่อคืนเนี่ย
เอาอีกไหม
ตู้กับข้าวเอาไปยกมา ไปยกมา
มาม่า
โอ้ตู้ใส่เสื้อผ้าแบบใหญ่ของร้านมิตรเฟอร์นิเจอร์ครับประชาสัมพันธ์ถึงร้านมิตรเฟอร์นิเจอร์ตู้ของท่านมีผู้โชคดีตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วตอนนี้กำลังจะมาเอาพวกผมบอกว่าถ้ามาสร้างหานาทีที่บ่ให้แลนไปเอิญพอเออแลนไปเอิญพอมา
ขนมมาม่า
และนมนมแล้วมาม่า
เป็นตัวประกัน
เออ
อ่ะเดี๋ยวลงซอยกันเด้อคุณยายบอลว่างบอลหนักดอกมีคนมาซอยบ่
มาม่า
เรียนเอาทั้งเรียนทั้งล้มออกมาดีๆเออ
ขนมเอา เออ เออ มาม่าเอา
เอาไปแย่ทั้งพุ่นก็ได้ครับตอนนี้ทั้งนี้แย่แย่ร้อยบาทอยู่แย่ของต้าวหยองอยู่
กระเป๋า เออ กำลังลุ้นอยู่แม่
เออเออ ทองคำถ้าอยากให้ลูกไม่ต้องจบกับซื้อให้โลด
ขนมอีกแล้วทุกคน ขนมอีกแล้วทุกคน ขนม เออ เออ
คูปองคุณหนุนอยู่อยู่ตรงไหนครูแวบ คูปองคุณหนุน อาหารทะเลนะครับ
หน้าต่างหน้าต่าง
คูปองคุณหนุนอาหารทะเลผู้ใดได้เนาะเนี่ย ทางไก่ในทางไก่
อะไรอ่ะ
หมอลำพี่โอ้ยุสลวงเด้อยุซีแยกสลวงเด้อไปเอาเด้อความอยู่กับบ้าน
มาม่า
มองศูนย์ผ้าไหมนะครับ
มาม่าอ้าว ฮึบมาม่าอ้าว ฮึบ
คูปอง
จะลุ้นหรือไม่จะค้อนหอมไหม
ของ คุณหนุนอาหารทะเลครับนะครับ
ฮึบ เออทองอยู่ไหนฮึบ
นี่อาหารทะเลมีอะไรบ้าง
ท้ายก็คือ
โอ้ ถ้าอยาก เป็นเงินเขาใจหรือว่าไง โอ้ เพิ่นให้เงินสามร้อยไปเอาเด้อ เอาคูปองไปยื่นเลยนะครับ
ไม่ยอมทุกคนเอาอีกเอาอีกเอา เอาเลย สองพัน สองร้อยชิ้นครับอ้าว
กระติกเบอร์ใดก่อนครับ สี่สิบสองเดี๋ยวสี่สองกับยี่สิบ หกสิบเอ็ดอยู่ทางไหนล่ะเนี่ย เป็นกระติกที่ มันจะมีอันนี้เก้าสิบสอง
ก็ได้อะไรนี่ โอ้คุณหมุนอาหารทะเล ไปกินบุฟเฟ่ ร้อย ใช่ครับ
ผู้ใดผู้ใดถือบัตรกติกน้ำ
เออ
อยู่ไหนเบอร์ไหนเบอร์มันขัดขัด
มาบนประกาศที่เลย มาสู่แท้ละ
เออ
เบิ่งเนี่ยจะไปกินได้ไหน
หกสิบเอ็ดนะครับ
ได้จับดีกว่า
ผม
นี่เอา นี่ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ แถมครับ
มีแถมด้วย
ไป
ได้ยังแนวมั้งคันนี้
เปลี่ยนหายเปลี่ยนหาย
รอบนี้สองร้อยชิ้นไป ให้แม่จับก่อน เอาพี่หน่อยอีกสองร้อยชิ้นรอบนี้เอา
ตัวนี้
เมื่อกี้ได้ยัง
ตัวชาร์จตัวชาร์จเบอร์แรกครับโอ้แม่ไอ้ที่ชาร์จโทรศัพท์ผู้แม่ที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่หมู่ไหน
เราไปจับก่อนนะครับ
อยู่ในกล่องตี
สองพันสองพันบาทรวมเป็นสามจะเป็นสามร้อย
เห็นคัดกองเลยด้วยของหยอง
เออเอาที่ชาร์จโทรศัพท์ครับเมื่อกี้นี่ของใครครับที่ชาร์จโทรศัพท์ตัวเลขอ่า โอเคครับ
ต้องให้สองอันเออ
เจ๊หนุ่มอาหารทะเลอยู่หลัง
พี่โน่ได้กระติกไหมนี่
ตรงข้ามกับร้าน
น้ำแข็ง
ตรงข้ามศูนย์ผ้าไหม พาออกไปที่เจ้า ลูกหลานมารับก็ได้เปิดร้านบอก
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าจะได้กี่ชิ้นกัน
นี่เบอร์โทรว่า โทรว่าเปิดร้านบ่ โอ้ ร้านส่งเพิ่งเอาไว้กันโควิด รู้หลาย
พัดลมยังเหลืออีกอยู่ เหลืออีกอยู่ เหลืออีกอยู่
ก็
ป้าออกอย่าป้าออก
โอ้พัดลมมาอีกแล้ว
อยู่ทางไหนกระติกน้ำเมื่อกี้เนี่ยนะ นี่ นี่นี่มามามา มากระติกน้ำนะเป็น กระติกน้อยแค่อันเนี่ยเออ ติกใหญ่ มัน เพราะว่ากระติกใหญ่ออกหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือ เสื้อนะครับนั่งร้านเนี่ยมันอยู่ใส นั่งร้านเนี่ยครับกระจกอลูมิเนียมเนี่ยมัน เออ เออว่าทองคำออกยากนั่งร้านกับกระจกยังมันออกอยู่ รถนะครับพัดลมยังเหลืออยู่ หนึ่งตัวครับรถลมสิบหกนิ้ว ให้ได้บัดความให้นะงวมให้นะโอ้งวมมาได้ดีเออปิดรายการ เหลือให้ได้